ครับ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ ครับ เลือกเอา ครับ ประมาณนี้ครับ ครับ เลือกตัดเอาพี่น้อง เป็นหน้าแรกอาจจะบ่ทันได้เสมอกันปานใดนะครับ ตัวที่อยู่ในถุงก็ยังมีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็จะได้มาตัดนะครับ ตัดถุงออกนะครับ นี่ครับพี่น้อง แบบนี้ก็คือเราต้องมากรีดถุงออกนะครับ นี่ครับ ออกบ่ค่อยพร้อมกันครับ แต่ว่าก็ส่ำนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เริ่มมีขาเห็ดออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้กรีดถุงออกนะครับ ครับ สาวเขียวเพิ่นก็จอบเอานะครับ แต่พอตัดเฮาก็เอาเนาะ นั่นล่ะ ก็บ่ให้บานแฮงครับ เอาพอดีพอดี เอามาสาวเขียวมาเบิ่งดู นี่ครับพี่น้อง หน้าแรกครับ ป๊าด ใหญ่กว่านิ้วครับ กำลังเกิดหลายพี่น้อง นะครับ เต็มเลย อันนี้สาวเขียว นะครับ โอ้ สี่ดอกนี่ พอตัดแล้วครับ โอเค งามครับ ก็กำลังออกดีครับ ออกหลาย นี่ครับพี่น้อง เต็มเลย ถ้าเฮ็ดเห็ดต้องตื่นแต่เช้าครับ ตื่นแต่เช้า นี่ครับ นี่ครับ พอตัดแล้วครับนี่ พอตัดแล้ว ครับ ส่ำนี้ครับ พอตัดแล้วครับ น่าจะตัดเบิดมื้อครับบาดนี้ เช้าเที่ยงแลงครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ให้ครับ งามๆ ช่วงนี้ก็อากาศก็บ่ทันได้หนาวนะครับ ผมมองว่าเฮ็ดเห็ดขอนขาวก็ช่วงกลางเว็นจะร้อนนะครับ มันจะอ้าว มันก็ได้ผลอยู่นะครับ ช่วงนี้ ธันวา มกรานะครับ หนาวๆ แฮงๆ ก็จะไปเร่งอยู่ช่วงกุมภานะครับ ก็หนาวคราวเดียวนะครับ หนาวแป๊บเดียว ผู้ใดที่จะเฮ็ดเห็ดขอนขาวนะครับ ผมว่าก็เฮ็ดได้นะครับ เฮ็ดช่วงนี้แหละครับพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาก็หนาว หนาวบ่โดนนะครับ หนาวแป๊บเดียว หน้าแรกอวบๆ พี่น้อง นี่ดอกนี้ก็เอาได้แล้วนะ นี่ครับ นี่ไง ก็เห็ดนี่จะเป็นเห็ดออร์แกนิกนะครับ ทางฟาร์มที่ผมซื้อก้อนมาเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเห็ดออร์แกนิกนะครับ ครับ เพิ่นจะมีใบรับรองนะครับ ผมก็บ่ค่อยฮู้นะครับ ว่าออร์แกนิกกับบ่ออร์แกนิกเป็นแบบใดนะครับ ก็ฮู้แต่ว่าออร์แกนิกนี่คือบ่ได้มีสารหยังนะครับ ประมาณนั้น เฮ็ดแบบธรรมชาตินะครับ ประมาณนั้น คิดว่าจั่งซั้นนะครับพี่น้อง เอา ได้หลายแล้วตัวนี้ นี่ครับ ตัดคราวเดียวครับพี่น้อง ครับ ตัดแป๊บหนึ่ง เลือกเอาครับ มานี่ก็มีผู้สั่งแล้วครับ นำทาง พอเพิ่นบ่ล่ะ พออยู่ดอกเนาะ
พอจ้ะ
ครับ 20 บาทก็น่าจะประมาณสักขีดครึ่งนะครับ ประมาณขีดครึ่ง 20 บาท นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง พามาอัปเดตนะครับ เห็ดขอนขาวหน้าแรกครับ แต่เดี๋ยวเช้านี้ก็จะมีงานอีกคือมากรีดถุงนะครับ กรีดถุงที่บ่ทันได้กรีดเบิดนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้ก็ออกมาทีหลังอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวจะได้มากรีดถุงครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า